สวัสดีครับ ผมสันสายปืนครับ วันนี้ผมจะมาลองยิงลูกซองเดี่ยวเบอร์สิบสองนะครับ เอ่อยี่ห้อสตีเว่นครับ เอ่อครับผม อันนี้เป็นอันนี้เป็นปืน ยี่ห้อสตีเว่นนะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับ เราต้องเช็ค ความปลอดภัยก่อนนะครับ โอเคครับ ไม่มีกระสุนค้างนะครับผม แล้วก็ วันนี้เราจะมาลองยิงนู่นครับ เอ่อลูกมะพร้าวครับผม ว่ากระสุนผมจะเอากระสุนมาสองยี่ห้อนะครับ คือกระสุนลูก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเม็ดข้างในนะครับ เป็นลูกแรงครึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ลูกสองแรงครึ่งนะครับ เป็นลูกเก้าเม็ดครับผม ที่ว่าวันนี้ว่าผมจะเอามาลองกันนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกเจ็ดสิบเม็ดครับ นี่ครับเจ็ดสิบเม็ดอยู่ข้างในนี่ แล้วก็ความแรงของกระสุนนี่ครับ ดูที่ปลอกนะครับ แรงครึ่งครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่า เอ่อลูกไหนนะครับ จะว่าจะแรงกว่ากันครับ ในการทำลายนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรก เดี๋ยวผมจะใส่ลูกเจ็ดสิบเมตรแรงครึ่งข้างในก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาลองลูกเก้าเม็ดนะครับ โอเคครับ <laughs> ความแรงก็ <laughs> ตามนี้เลยครับ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นลูกเจ็ดสิบเม็ดนะครับ เอ่อ เป็นลูกแรงครึ่งนะครับ กระสุนแรงครึ่งครับผม นี่ครับ ยิงมาครับ ความแรงของกระสุนครับผม แล้วก็ สามารถผ่ามะพร้าวได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้กระสุนข้างในมีเก้าเม็ดนะครับ แต่ว่า เป็นกระสุนสองแรงครึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สามารถผ่ามะพร้าวได้เลยนะครับ ความแรงของกระสุนสองยี่ห้อนี่ก็คือว่า ใกล้เคียงกันครับ แล้วก็อันนี้ร่องรอยของที่จากที่ว่าผ่ามาทะลุตรงนี้ครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะมาทดลองอะไรดูอีกนะครับ ผมสันสายปืนครับ ขอบคุณครับ